สวัสดีครับ มาพบกับช่อง X7x2 นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการที่ไม่ควรเล่นนะครับ คือการออกเกม เราอยู่กันในการแกล้งไก่กันเหมือนเดิมนะครับ มาตอนนี้ผมก็ค้างอยู่ คูณ 2 ไปเลย เนี่ยมันวิ่งมาแล้วเกือบเสียท่าเมื่อกี้ มันไม่เข้าหัวเลยและอัดตัว จะว่าผมนะอัดตัว แกล้งไก่ให้มันสมจริงคือต้องอัดตัวนะครับ มึงแกล้งไก่มึงอัดหัวเขาจะเชื่อเหรอมึงไก่อะ แค่สเต็ปกูก็รู้เลยไหมวะไอ้หัวก็รู้แล้วลืมเปลี่ยนโทษทีครับ ไอ้จากเนี้ยไม่รู้มันอยู่ไหนอะ ปาระเบิดน่าจะโดนมันก็เสือกไม่โดนอะ ทีนี้เห็นมัน ได้ยินเสียงเลยลองไปทางนี้ดู มันก็โดนมาเฉยเลยอะ ไม่ใช่ตอนนี้หรอ ต้องไปแตะ ต้องแตะ เป็นไงครับ อัดตัวล้วนโธ่ แอคเบื่อนี่คือสิ่งที่ไม่เอานะครับ คือการออกเกมเนี่ยจบตานี้ไปคือมันออกเกมเลยอะ ตัวM500ไปอะ นี่คือสิ่งที่ไม่ควรนะ M500ต้องงัดหัว งัดหัวอัดตัวแตะแตะ มันวิ่งไปใช่ไหม หัวแตะ มันเสือกออกเกมไปดูนะครับ นี่คือสิ่งที่ไม่ควรนะครับอย่าไปทำเด็ดขาดเลยนะครับ มันไม่ควรเลยอะมันออกเกมอะ โอเคก็ดาวหมายเป็น